สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่โยนะจ๊ะวันจันทร์นั่นแหละจ้ะแต่เป็นวันหยุด
เก่งไหม
น้องนิ้งก็ได้เข้ากะกลางคืนเมลี่ก็ดำนาเสร็จพอดี พอดีวันนี้บ้านพี่โยจะทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะจ๊ะนี่ แต่ว่าที่จะทำกินนี่ก็เพราะว่า พอดีพี่อ้อยนะจ๊ะที่ว่าพี่โยได้ทำ ของไปแจกชาวบ้านในหมู่บ้านนั่นแหละจ้ะ แกอยากขอบคุณที่ว่าครอบครัวพี่โยน่ะ ทำของไปแจกให้ในวันเกิดแกแกก็เลยให้ทุนมาเพื่อให้ทำก๋วยเตี๋ยวแจกคนที่ว่ามาช่วยกัน ทำของไป แจกคนในหมู่บ้านนะจ๊ะก็ทำกินเล็กๆน้อยๆนี่แหละจ้ะเพราะว่า ทำกินในครอบครัวแล้วก็คนที่มาช่วย2-3คนกันนะจ๊ะก็เลยเตรียมวัตถุดิบทำกันแหละจ้ะนี่ กำลังนั่งปอกพงปอกผัก
ผักคะน้าจ้ะอันนี้ผักคะน้าอันนี้ก็เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะจ้ะนี่ มีลูกชิ้นมีหมูจ้ะนี่ คือมาอยู่ในถุงนี่เลยจ้ะหมูก็อยู่ข้างใน
มี ทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะจ๊ะแล้วก็เนื้อหมูนี่แล้วก็เครื่องปรุง
กระดูกหมูจ้ะ อันนี้ก็หมูกระเทียมหมูถั่วงอกหมูอะไรจ้ะนี่
ต่างๆเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรนั่นแหละนะจ๊ะ เป็นวัตถุดิบสำหรับที่ว่าทำก๋วยเตี๋ยวโดยตรงนั่นแหละจ้ะ
นี่ก็เครื่องก๋วยเตี๋ยว เครื่องก๋วยเตี๋ยวจ้ะอันนี้เส้นจ้ะนี่ มาเด้อจ้ะใครบางก็มากินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ดีเด้อวันนี้จ้ะ
นี่ก็เข้ากลางคืนพอดี
วันนี้วันหยุดจ้ะ
อ๋อเป็นวันหยุดของโรงงานดาใช่ไหม
วันหยุดของดา นะหยุดเขาหยุดให้ดา
แต่ร้านติ้งไม่ได้หยุดใช่ไหม
ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุด
ไปสองแรง
อ๋อ เดี๋ยวก็นั่งช่วยกันนั่งทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูเรื่อยๆว่าทำอะไรอ้าวควนอะไรโหมมาเลยนะ
ฮ่า
โอ้
ผู้ช่วย
หลานชาย อันนี้หลานเนียบเด้อจ้ะนี่ลูกชายคนเล็กของ <laughs> น้องหนิงจ้ะที่ว่าไป ช่วยขับรถรับส่งยายไป
นะ
นาไปนั่นเนาะจ้ะ หลานเนียบเลยจ้ะนี่ลูกชายคนเล็กเลยจ้ะ
ไปช่วยหาปลาหาไอ้ไม้ใส่ให้ยายดำเลยจ้ะนี่
<laughs> กำลังจะเป็นคนดังเลยจ้ะนี่
<laughs>
<laughs> ดังไปดังไม่ติดกำลังออกใหม่เลยนะ <laughs> ควันโหมมาเลยก็เลยจะนั่นใหม่ จ้ะก็ซุ่ม บ่อนนั่งกินข้าวนะจ๊ะแล้วก็เลยมานั่งโต๊ะทำกันตรงนี้ เราไปดูน้องแน่กำลังหั่นซอยหมูอยู่นู่นเดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะจ๊ะ นี่น้องแนนกำลังทำอะไรอยู่น้อนี่
สวัสดีจ้าซอยน้ำมันหมูเจียวกับกระเทียมจ้ะ
อ๋อจะทำเป็นไอ้น้ำมันหมูเจียวกระเทียมนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวก็จะช่วยกันนั่งทำตรงนู้นต่อแต่ว่ากระเทือนหั่นตรงนี้แหละก็เลยจะหั่น ไปก่อนเดี๋ยวพี่โยก็จะให้ดูเรื่อยๆเลยจ้ะว่า ทำอะไรยังไงต่อแต่ว่าก็แต่เห็นบ่อยนะจ๊ะขั้นตอนการทำก๋วยเตี๋ยวแต่พี่โยก็อยากถ่ายให้ดู ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งที่ว่าพี่โยอยู่บ้านนี่ทำอะไรเด้งนะจ๊ะ แต่ว่าอาการพี่โยก็ดีขึ้นนะจ๊ะนี่ จ้ะน้องแนนหั่นหมูเสร็จแล้วก็เตรียมเจียวแล้วจ้ะ เจียวให้เป็นแบบ เจียวหมูแบบให้กรอบๆเลยนะจ๊ะ เสียงชาชาดีกัน เดี๋ยวให้น้องแนนนั่งเจียวไปเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูน้องหนิงดา จ้ะน้องหนิงก็กำลังหั่นผักจ้ะพอดีแมรี่มีธุระไปกับหมู่เพื่อนๆกันนะจ๊ะไป งานที่ไม่อยากไปนั่นแหละจ้ะงานขาวดำนั่นแหละจ้ะ ก็เลยเดี๋ยวแมรี่ไปช่วยงานจักแป๊บเดี๋ยวก็จะมาช่วยน้องหนิงต่อพี่โยก็ช่วยอยู่นี่เลยจ้ะ แต่ไม่มีอะไรมากแค่ซอยผักอย่างเดียวเพราะว่านะเดี๋ยวก็มีแกะกระเทียมเดี๋ยวพี่โยก็จะแกะกระเทียมแกะอะไรช่วยน้องไปนะจ๊ะ ไปแต่พี่โยพาไปดูไปเรื่อยๆเพราะมีต้นหอมอะไรดา ไปเดี๋ยวพี่
ซอยหมูหั่นหมู
ซอยหมูหั่นหมูดาเดี๋ยวพี่โยจะช่วยน้องทำก่อนเด้อจ้ะ โอ้ น้องแก้มก็มาช่วยตำด้วยจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
ไม่มัดผมให้ดีๆลูกเดี๋ยวผมเขากระทงกระเทียมหายางมัดดูหนูไปสาวแล้วก็มาตำ <laughs> เก่งแท้ตำกระเทียมดานเอ้ยเอาผมไปทางนู้น เอ้นั่นแหละ มัดดีๆลูก เดี๋ยวให้น้องแก้มตำกระเทียมต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ น้องนิ้งก็ซอยผักเสร็จแล้วกำลังช่วยน้องแก้มแกะกระเทียมอยู่ พี่โยก็กำลังหั่นหมูอยู่เด้อจ้ะนี่ <laughs> มาจ้ะน้องแนนก็จะมา ต้มน้ำซุปเด้อจ้ะโอ้แสงซึ่งจะ นั่นเด้อจ้ะ ขั้นตอนแรก
กระดูกเล้งเลยจ้ะ
ใส่กระดูกเล้งไปเลยกระดูกเล้งไม่เล้ง <laughs> เฉยๆนะจ๊ะ <laughs> เครื่องปรุงก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมที่เคยทำทุกที่เลยนะจ๊ะ
นี่ก็เป็นน้ำซุปสำเร็จเลยนะจ๊ะ
น้ำซุปสำเร็จนะจ๊ะนี่
น้ำตาลกรวดจ้ะ
วันนี้ก็แดดดีเกินจ้ะ รอบนี้น้ำคงไม่ล้นดอกเด้อจ้ะนี่
น้ำกระเทียมดองจ้า คนอจ้ะ รสดี
หมูตากเต็มเลย อ้าวทำไมไม่เจียวตัวอีกแล้วนี่
ผงชูรสจ้า
นะ นี่ทำไมไม่เจียวตัว อะไรยังไม่เจียวเลย
อันนี้ก็เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อจ้ะ ทำให้กลิ่นหอม ไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวเกลือเดี๋ยวเอาเกลือมาใส่จ้ะ
แม่ไปเอาเกลือมาใส่ด้วยจ้ะ
ใส่เลยจ้า
โอ้นี่ขนาดไม่ต้องปิดฝาก็เดือดแล้วจ้ะ
จ้าเสร็จแล้วจ้ะ รอเดือดก็กินได้เลยจ้ะ
การสูตรการปรุงนะจ้า อันนี้เมลี่ก็กลับมาจากงานแล้วเดี๋ยวจ้ะเลยมาซอยหมูแทนพี่โยเลย อันนี้ก็ซอยต้นหอมต้น ผักชีต่อ อีกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วจ้ะนี่ เพราะว่าน้ำซุปก็ ใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมกินได้เลย นะจ๊ะเดี๋ยวก็รอมา
อยู่ บอกเรื่องลูกบอกเรื่อง แต่ว่าแน่นก็อยู่เนาะ ถาม <laughs> มีการถามเรื่องเสริมสวยนี่ร้านเสริมสวย
ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะนี่ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเดี๋ยวก็จะได้กินเลย เดี๋ยวก็ทำกันต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยพามาดูอีกขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆจ้า นี่เครื่องปรุงก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ เครื่องปรุงก็จะมีปกติก็มีน้ำตาลนะจ๊ะ พริกป่น แล้วก็ อันนี้เป็นถั่ว ป่นนะจ๊ะอันนี้เป็นกระเทียมกะ นี่หมูเจียวจ้ะที่น้องแนนนั่งเจียวมาเช้านี่นะจ๊ะ แล้วมีใบหอมใบผักชีใบโรยเอาใส่แล้วก็เดี๋ยว ก็จะมีน้ำปลา มาเพิ่มอีกอย่างนึงจะกำลังไปเอามาอยู่น้ำส้มสายชู หม้อ ลวกก็เตรียมพร้อมแล้วจ้ะ น้ำเดือดยังน้อนี่ นี่หุยขึ้นแล้วจ้ะนี่ หมูกับลูกชิ้น ลวกเสร็จสรรพเรียบร้อย จ้ะหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ น้ำซุปเดือดพล่านเลยนี่จ้ะ แล้วก็จะได้เวลากินแล้วจะใครหิวก็มาเด้อจ้ะ บ้านพี่โย บรรยากาศที่ใครนั่งกินกันก็นี่เลยนะจ๊ะนี่แต่ว่า เดี๋ยวยังเหลือเส้นเหลือผักอะไรยังไม่ได้เอาออกมาเรียงนะจ๊ะเดี๋ยวออกมาดูกันอีกทีนึง ลูกค้าคนแรกก็มาแล้วเด้อจ้ะนี่แม่วอนนี่
จ้าสวัสดีจ้าลูกค้าคนแรกเลย
<laughs> แม่วอนก็เป็นคนมาช่วยคนแรกนะจ๊ะในการที่ว่าจะทำของแจกของอะไรนี่ โอ้สายไฟก็ห้อยระโยงระเยงเลย เดี๋ยวให้แม่วอนชิมก่อนเล
สวัสดีนะคะ FC
ย เป็นไงดำนาเหนื่อยไหม
มากิน เหนื่อยจ้า
<laughs> เสร็จแล้วยกขาไปขึ้น
ตอนดำก็สนุกอยู่ดอกแต่ว่าพอจะเลิกแบบนี้
<laughs> ยกขาไปขึ้นเลย
ยกขาไม่ ยกขาขึ้นโตไม่ขึ้นเลย
<laughs> แล้วเวลาอาจจะไป รับจ้างดำนา FC ดำนาที่นี่จะมาเมื่อยขาซะแล้วนี่โอ้ไม่ไหวเด้อย่างงี้ แม่วอนเอาผ้าเช็ดโต๊ะลงข้างล่างได้จ้ะ
มา
อาจจะจ้านี่ใครนี่แม่วอนก็
พี่นาง
นั่นมาก็มา กินด้วยกันเด้อจ้ะนี่
มากินก๋วยเตี๋ยวจ้า FC
เด็ดเด็ดกลัว ไหนไหนล่ะลูก
เรียกแล้วบอกเอาหรอก
ขอบคุณค่ะที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวขอให้เจริญเจริญเด้อขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ
โอ้ยังไม่เอาไอ้นั่นมาเลย ยังเลยนี่ โอ้ย ในครัวน่ะลูกในครัว
น่าจะ สมาชิกก็นั่งรอ แม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวอยู่เด้อจ้ะนี่ ไฟไม่ร้อน
ไฟไม่ได้เรื่อง
เอาเต็มหน่อยใส่จักหน่อยนึงคนๆกันรวมมิตร
ยก อ่ะ
ได้ไหมล่ะ
ใส่ได้หลายไปเลย
ใส่หลายเลย
ใส่เต็มเลยน่ะเนียบใส่นิดเดียวไว้ตอนนั้น
ลากก่อไฟใส่มันเต็มเตาเลยน่ะ
ก็จะมีก็เอาวางลงก่อนก็ได้เว้ย
แต่มันไปไอ้ตอนมันใส่ไหน
ฉัน มือก็เคยดีแล้ว
โอนใหญ่นะมันจะเป็นนานๆ
ก่อนใจ
เออ
เออนั่นเอาใส่ไป
ลวกจะโค้งไปอีก คำไหม
พอเอาใส่ก่อนหนึ่งเอาพอ
เอาใส่ตรงนู้น
ดูมุมใส่ได้
ไอ้มันไม่เดือด มันกด
โอ้คอหัก
เอายังไง เอายังเอาละเนาะเองเหลือกกิน
อันนี้ใครนี่ชามแรกนี่ของใครนี่
อันนี้ของปะเปื้อเอาเส้นไอ้เส้นนี้
ก๋วยเตี๋ยวไอ้เส้นนี้เขาเรียกรวมมิตรเออน่ะ
เนาะ
จ้ะเครื่อง
ไปกินบ้านไหนหน่อยทำยำนั่น
ปะเพื่อเอาลูกชิ้นเนื้อเนาะ
ก็อย่างนี้
กินเนื้อไหม
เออ กิน
เนื้อนี่เออ
ฉันไม่กินหมูฉันกินแต่เนื้อ แต่พอหนัดตื่นมาให้ฉันก็กินแต่ไอ้เนื้อ
นะ วันไอเอาถั่วงอกจุดนี้ก็จะใส่
ไม่เอาไม่เอาตัวอะไรมั้งบนเอาตัว ไม่เอาแก่
ใส่ถั่ว
แก่
เอาเส้นมีหรือเส้นเล็ก
อันนี้ของแม่วอนเด้อนี่ชามสองนี่จ้ะ
นี่ของหนู
นี่ของแม่เปิ้
ปะเปื้อเอาน้ำใสใช่ไหมเอาตกไหม
เปิดนะ
อาตุกก็ได้
มาเนี้ยบเอา
เอาเลือด
ขวดมาให้นะเนี่ย
อร่อยดีมันนัว
มันนัวเองฉันก็สอบเลย
ขอบคุณหลายๆ
รอบนี้มีน้ำตกน้ำใสด้วยจ้ะนี่
น้ำตกต้องไปเขาใหญ่ ถ้าน้ำใสก็จะกระราด
ใสจริงไหมเนี่ย
พี่ก็
ใส
ถามไอ้เป้น่ะ
จะใสนัว
ไปดูจะทียังไม่น่ะบัดน้ำ
ใสนัว
ถ้าถามไอ้เป้กินก๋วยเตี๋ยวเอาน้ำไอเอาน้ำปุ้น
ในตลาดใส่
เออ
เออจำนวนก็ด้วย กินคิ้วกันเพราะว่า
นะเดี๋ยว
เหม็นดอกตรงนั้น
พอมัน
โอ้สื่อ
โอ้มัน
รถมานั่น
แม่ขานไม่ไหวหรอก
รถไถนะ
แม่ขาจำเป็น
ยิบผิดยิบถูกเลยจ้ะ
แม่ค้าจำเป็น
รถใครละมาบุรีน่ะ
ยายลี่ไม่ต้องลวกนิ่มไรดอกฉกแข็ง
นี่โอ้เดี๋ยวจะนิ่มให้นั่นก็นะ จุ่มเหมาเลยเนาะ
ไม่เข้ามาจอดตรงนี้
มันคือได้หน่อย
จังไหม
คือได้หน่อยเด้อ
ได้หน่อยเดี๋ยวยายวน
บาทนี่นี่ยายหลวงอันสองนะลูก
อีซู
ไอ้ยายวน
ยายลี่ไม่ต้องเอาลูกชิ้นไร
นะ
พอละ
ลูกชิ้นสามเนาะ เอาเนนมาโตมว่ามันนั่นให้
หลานชุ่งหลานชายก็นั่ง
ยายบน
รอเต็มน้องแก้มดาน
เดี๋ยวรออยู่น้องแก้มเขาจะทำเอง
เดี๋ยวให้น้องแนนเป็นฝีมือมืออาชีพเขาทำเอานะจ๊ะ
เกมเขาจะทำเอง
เดี๋ยวว่าน้ำใสใช่ไหม
จ้า
โต๊ะไปลอยกินเหนียววัน
บนมันสวบแต่หนังใสเลย
กินมันนี่ก็ได้ เดินไปเดินมา มานั่ง
คนที่แบบเต็มโต๊ะก๋วยเตี๋ยวขายดีมาก
เนียบเอาอ่ะใส่ขนาดได้ไหมลูกเนียบ ใส่ขนาดได้ไหม
เตี๋ยวร้าน
มีอย่างหนึ่งจะเอาอย่างหนึ่ง
ร้าน
โอ้
จ้ะ เครื่องปรุงก็ เดี๋ยวดูแม่บอนปรุงอีก แม่บอนกินไม่เยอะเดี๋ยวจ้ะนี่ แต่ถ้าหิวก็มาได้บ่อยๆเด้อ
เดี๋ยวท่านั้นก็เบิ้ลได้
ใช่จ้า
กิน กินได้มากแต่ว่า
เบิ้ลได้เบิ้ลได้
นานๆ
เดี๋ยวทำเปลี่ยนให้
เน้นมาบางบางอันนี้
ไหนน้ำตาล
จะเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆนะจ๊ะไม่ได้ว่ามีแค่นี้จ้ะคนที่ช่วยทำงานทำการมานั่นเดี๋ยวก็ลูกหลาน
ปลาฉัน
เทียมเจียวใส่ยังไงเป็น
ก็มาอีกจ้ะ
เด็กหญิงปอนนี่ไม่มาเลยเนาะ
ยัง เออกระเทียมเจียวยังเลย
นี่
กระเทียมเจียวใส่เลยเด้อ ตามจริงกระเทียมเจียวไว้ตรงนี้นะลูกมันใส่ได้นะ
นี่ นี่
เพราะมันจะได้ไอ้นั่นเส้นเลย
อุ้ย
น้ำตาล
เอาอันเสนานดิ
ตาล
อะไรดิ
ช้อน น้ำส้มไปเหรอ
เอาล่ะจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูสูตรการทำน้ำซุปมากินก๋วยเตี๋ยวกับญาติพี่น้องที่ว่ารวม ไอ้ทำของแจกวันเกิดของพี่อ้อยนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อ้อยหลายๆด้วยจ้ะที่ว่า ให้ความรักความเอ็นดูครอบครัวของพี่โยนะจ๊ะมอบทุนให้ทำก๋วยเตี๋ยวกินในครั้งนี้นะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆเด้อขอให้เจริญกันเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
พี่โยต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้า
ทุกคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ รัก FC
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ